สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับเหล่าซืออีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเหล่าซือมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ มีคำศัพท์สัตว์เนี่ยมีห้าคำเลยค่ะนักเรียนเยอะมากเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราซื้อมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ准备好了吗พร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูรูปก่อนนะคะ รูปแรกนะคะ นี่เลยค่ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ รูปอะไรเอ่ย รูปงูใช่แล้วค่ะ งูบางชนิดก็มีพิษนะคะ งูบางชนิดก็ไม่มีพิษค่ะ ถ้านักเรียนเจองูนะคะ ให้รีบไปเรียกผู้ปกครองทันทีเลยค่ะอ่านะคะ มีคำศัพท์คำนี้ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ มีอีกค่ะ รูปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ รูปของอะไรคะ ช้างใช่แล้วค่ะ รูปของช้างนะคะ นักเรียนเนี่ยเคยเห็นช้างไหมคะ อ่า ช้างตัวโตมากเลยนะคะ เนี่ยนักเรียนนะคะ ดูอีกรูปหนึ่งนะคะ เราซื้อมีคำศัพท์มาให้เยอะเลยค่ะวันนี้นะคะ รูปนี้เลยค่ะ อ่า รูปของอะไรคะ มดค่ะนักเรียน มดนะคะ รูปของมดนะ มีอีกค่ะ คำนี้เลยค่ะ อ่า รูปนี้เลยค่ะ รูปนี้ รูปนี้รูปของอะไรคะ เคยเห็นไหมคะ รูปของหนูใช่แล้วค่ะ ของหนูนะคะ รูปหนูนะ ต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายค่ะ รูปนี้เลยค่ะ รูปนี้รูปอะไรคะ เป็นสัตว์ชนิดใดเอ่ย ลิง ใช่แล้วค่ะ ลิงนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ โอ้โห เราซื้อเนี่ยเชื่อว่านักเรียนเคยเห็นแน่ๆเลยค่ะ เคยไปสวนสัตว์กันใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนค่ะ มาดูคำศัพท์ที่เป็นภาษาจีนกันเลยนะคะ อ่า คำแรกนะคะ จากรูปแรกเมื่อกี้คือรูปของงูใช่ไหมคะ ภาษาจีนเนี่ยออกเสียงว่าเฉอ เฉอ อ่า เฉอเนี่ยแปลว่างูนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ เฉอ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เฉอ เฉอ แปลว่างูนะคะ เฉอ อ่า นักเรียนเนี่ยชอบงูหรือเปล่าคะ บางตัวเนี่ยก็ตัวโตมากเลยนะคะ เหล่าซือน่ามันน่ากลัวมากๆเลยค่ะ เฉอ แปลว่างูนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เมื่อกี้คำที่รูปที่สองของเมื่อกี้นะคะ จะเป็นรูปของอะไรคะ ช้างใช่แล้วค่ะ ช้าง อ่า คำนี้ค่ะ ภาษาจีนนะคะ จะออกเสียงว่าต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยง อ่า นักเรียนออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ต้าเสี่ยง อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตาเสี่ยง ตาเสี่ยงแปลว่าช้างนะคะ ตาเสี่ยงนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ เป็นรูปของอะไรคะ มดใช่แล้วค่ะ อ่า มดคำนี้นะคะ ออกเสียงว่า หมาอี หมาอีอ่า หมาอีแปลว่า มดนะคะ หมาอีอ่า นักเรียนออกเสียงตามหล่อซื้อนะคะ หมาอี อีกครั้งหนึ่งค่ะ หมาอี อ่า ออกเสียงยากไหมคะ นิดนึงใช่ไหมคะ หมาอี แปลว่ามดนะคะ คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ คำนี้ค่ะ คำนี้แปลว่าหนูนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเหลาฉู่ เหลาฉู่ อีกนักเรียนออกเสียงตามหล่อซื้อนะคะ เหลาฉู่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ เหลาฉู่ เป็นไงคะ เหลาฉู่ ออกเสียงยากใช่ไหมคะ อ่า ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ เหลาฉู่ แปลว่าหนูค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้เป็นรูปของอะไรคะ ลิงใช่แล้วค่ะ ลิงนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ภาษาจีนก็เขียนแบบนี้นะคะ ออกเสียงว่าโหจือ โหจือ นักเรียนออกเสียงตามหล่อซือนะคะ โหจือ ออกเสียงอีกครั้งนึงค่ะ โหจือ อ่า โหจือเนี่ย แปลว่าลิงนะคะ นักเรียนค่ะ วันนี้เรารู้จักสัตว์ชนิดใดบ้างคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีช้าง มีอะไรอีกคะ งู แล้วอะไรอีกคะ มด หนู แล้วก็ลิงนะคะ มีคำศัพท์คำว่า เฉอ งู ตาเสี่ยง ช้าง เล้าฉู่ หนู โหจือ ลิง แล้วมีอะไรอีกคะ เมื่อกี้เหล่าซือยังไม่ได้พูดอีกหนึ่งคำค่ะ จำได้ไหมคะ หมาอี อ่า หมาอี แปลว่าอะไรคะ มด ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ ได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์น่ารู้เนี่ย ไปตั้งห้าคำนะคะ นักเรียนเนี่ยออกเสียงคำไหนได้บ้างคะ โอ้โห มีคนออกเสียงได้หลายคำเลยนะคะ วันนี้นะคะ การบ้านของเราซื้อเนี่ย เราซื้อจะให้นักเรียนได้เลือกคำศัพท์ด้วยค่ะ นักเรียนนะคะ เลือกคำศัพท์ที่นักเรียนจะพูดนะคะ สองคำนะคะ เลือกคำศัพท์ที่นักเรียนจะพูด อัดคลิปมาให้เราซื้อเนี่ย สองคำค่ะ นักเรียนจะเลือกคำไหนก็ได้นะคะ จากเมื่อกี้มีห้าคำนะคะ เลือกแค่สองคำเองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อจะมีภาษาไทยให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ มีให้เลือกสองคำนะคะ ให้เลือกมาสองคำนะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่านักเรียนจะอ่านคำไหนบ้างนะคะ อ่า อันนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าเสือ เสือแปลว่างูค่ะ ถ้านักเรียนจะอัดคลิปคำนี้นะคะ นักเรียนก็พูดแบบนี้ค่ะเสืองูเสืองูอ่าเป็นไงคะ ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวมาดูคำต่อไปกันดีกว่านะคะ อ่าคำนี้นะคะที่แปลว่าช้างค่ะนักเรียน นักเรียนก็อัดคำนี้ได้เหมือนกันนะคะ ให้เลือกสองคำนะคะ นี่แหละค่ะนักเรียน ภาษาไทยอยู่ด้านนี้นะคะ ต้าเสี่ยง ช้าง อัดคลิปถ้าจะอัดคลิปคำนี้นะคะ พูดแบบนี้ค่ะ ต้าเสี่ยง ช้าง ต้าเสี่ยง ช้าง เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำนี้อ่ะมาดูคำต่อไปกันดีกว่าค่ะ อ่าคำนี้นะคะ แปลว่ามดค่ะนักเรียนอ่าเดี๋ยวเราซื้อถือก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ มดนะคะ ภาษาไทยอยู่ด้านนี้ค่ะ ภาษาจีนอยู่ด้านนี้นะคะอ่าคำนี้นะคะอ่านว่าหมาอีหมาอี เวลานักเรียนอัดคลิปก็พูดแบบนี้ได้เลยค่ะหมาอี มด หมาอี มดอ่าไม่ยากเหมือนกันนะคะคำนี้อีกสองคำค่ะนักเรียน คำนี้เลยค่ะ คำว่าที่แปลว่าหนูค่ะนักเรียนอ่า คำนี้นะคะออกเสียงแบบนี้ค่ะเล้าฉู เล้าฉูอ่าถ้านักเรียนจะอัดคลิปคำนี้นะคะ ก็พูดว่าเล้าฉูหนู เล้าฉูหนู แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะคำสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะอ่า คำนี้เลยค่ะที่แปลว่าลิงค่ะ อ่านว่าโหจือ โหจืออ่าเดี๋ยวนักเรียนนะคะ ถ้าจะอัดคลิปคำนี้ก็พูดแบบนี้ได้เลยค่ะโหจือลิงโหจือลิง แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนต้องเลือกนะคะ นักเรียนต้องเลือกนะคะ มี ห้า คำ คำศัพท์ ห้า คำ เลือกมาแค่ สอง คำค่ะ ถ้าสมมตินักเรียนจะเลือกคำว่างูแล้วก็ช้างนะคะ นักเรียนก็พูดแบบนี้ได้เลยค่ะ เฉองู ตาเสี่ยง ช้างอ่าแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ใช่ไหมคะ นักเรียนเลือกสัตว์ที่จะอ่าที่นักเรียนชอบได้เลยนะคะ เลือกมาแค่ สองคำนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือเนี่ยก็มีคำศัพท์มาฝากนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกับเหล่าซือมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ